สวัสดีค่ะ Peart's Potter Review วันนี้นะคะ อยู่ที่ Hotel Labaris เขาใหญ่ วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตแบบเด็ก Hogwarts ที่นี่กันค่ะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามเพชรไปดูเลยค่ะ ตอนนี้เพิร์ทอยู่ที่หน้าโรงแรมพอดีเลยนะคะ หมุนให้ดู ต้นไม้เยอะมาก ป่าเยอะมาก จริงๆตอนเย็นจะเย็นมากเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ร้อนมากๆค่ะ เพราะว่าแดดส่อง เราอยู่บริเวณที่ว่านี่ Whispering Meadows เนาะเขาจะเหมือน เป็นอะไรอะเป็นทุ่ง ที่มีต้นไม้เยอะๆนะคะ แล้วก็ มีสัตว์วิเศษด้วย เราไปตามหาเขากันดีกว่า ว่ามีสัตว์ในเทพนิยายอะไรบ้าง นี่ตัวแรกเจอแล้ว Fire Eater อะไรอีกดี เดินวน ร้อนมากจริงๆ เรายังไม่พอดูชุดฉันสิ ชุดนักเรียน Hogwarts ไม่ค่อยเหมาะกับเมืองไทยเท่าไหร่ ไหนมีสัตว์วิเศษตัวไหนอีกนะ ก็จะเป็นทุ่งหญ้านะคะ นี่เต็มเลย เห็นน้องๆชัดๆ น่ารักจังเลย ผีเสื้อ เราว่าต้องมีตัวอื่นอีกนะ เดี๋ยว เราไปแอบหาเขากัน ไม่เจอเลยอะ นี่แต่ว่าข้างหน้านะคะ จะเป็น Rabbit Cafe ซึ่ง มีชื่อเสียงอยู่ เป็นในส่วนของ Lapin Hill นั่นไงเราเจอตัวใหม่แล้ว เดี๋ยวพาไปหาน้องก่อน ตัวนี้ชื่อว่า Lapin Horn นะคะ เป็น กระต่ายมีเขา ซึ่งเขาบอกว่าเป็นกระต่ายผสมกระรอกนะคะ นี่ไง ที่อยู่ของเขาอยู่ตรงนี้เอง เต็มเลย ตอนเย็นก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้นะคะ นี่ไงมีน้องๆแฝงอยู่ใน ต้นหญ้า เดี๋ยวพาดูน้องใกล้ๆ น่ารักจังเลย น้องมีปีกด้วยเหรอ แล้วก็ถึงแล้วค่ะ Rabbit Cafe ดูคล้ายๆนี่เลยนะ Hobbit อะ ที่เป็นแบบ บ้านอยู่ใต้ อะไรนะ เนินเขา เดี๋ยวเราเข้าไปกินน้ำกินขนมข้างในกันดีกว่า เพราะว่าร้อนมากๆเลย ตอนนี้ขนมมาแล้ว เราสั่งเป็นบานอฟฟี่เค้กนะคะ มีครีมให้ด้วย ทุกอันมีดอกไม้หมดเลย ไม่รู้เรียกดอกอะไรนะคะ คือทั้งสองอันนี้เป็น signature หมดเลย อันนี้เรียกว่า Fruity Sunrise มันจะเป็นแบบ น้ำผลไม้อะแตงโมนู่นนี่นั่นเปรี้ยวๆ แล้วก็ผสมโซดา แล้วก็อันนี้เป็นช็อกโกแลตครีมชีส มีรสไซรัปด้วยข้างล่าง เป็นเหมือนแบบไซรัปกลิ่นกุหลาบ ยังไม่ได้ชิมเลย เดี๋ยวชิมกัน เขาต้องคนก่อนใช่ไหม เรากินแบบ2 layer ดูดีอะ ชื่นใจดีค่ะ ก็จะมีความแตงโมชัดหน่อย แต่ว่ามีความเปรี้ยวตัดนิดนึงค่ะ แล้วก็ซ่าๆของโซดา ชื่นใจดีค่ะ เวลาร้อนๆเนาะ อากาศข้างนอกร้อนมาก เดี๋ยวมาลองแก้วนี้ จะคนลงไปถึงไหมเนี่ย ข้างบนเป็นครีมชีส แล้วก็มีมัชเมลโล่ เราต้องคนให้ไซรัปมันละลาย ชิมแล้ว มันจะเป็นแบบ ช็อกโกแลตที่มีความหอมของกุหลาบอะค่ะ แต่เราขอกินครีมชีสข้างบนนะ เราชอบกินแบบแยกชั้น ดีค่ะ ครีมชีสก็เปรี้ยวๆหอมๆ หอมครีมครีม เอ้ยดีดี อันนี้ชอบ เลิศค่ะ จัดไป กินบานอฟฟี่แล้วนะ ครีมหนาดีอะ เป็นคนชอบครีม มันจะไม่สวยแล้วนะ มันจะไม่สวยแล้ว <laughs> นี่พยายามตัดให้เรียบร้อยที่สุด ใช้ได้เหรอ ไม่ได้ ก็ดีไม่หวาน มีความแบบครีมแน่นๆ ตอนนี้กินขนมเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะเข้าไปในส่วนของที่พักกัน นี่ เชื่อว่าใครมาที่นี่ต้องมาถ่ายตรงนี้แหละ โดมนี่นะคะ ป้ายเขียนว่า resident only ก็คือเฉพาะแขกผู้เข้าพักเท่านั้น มุมนี้ดีมากๆนะคะ ใครมาแนะนำให้มาถ่ายรูปห้ามพลาดเด็ดขาด ยังมีต้นคริสต์มาสอยู่นะคะ เพราะว่าเปิดมาช่วงใกล้ๆปีใหม่ ดูส่วนอื่นๆกัน ตรงนี้ก็เป็นล็อบบี้นะคะ เวลาเรามาก็จะต้องเช็คอินตรงนี้แหละส่วนที่พักจะเป็นอย่างนี้ จะบอกว่าเลขไม่เรียงด้วยนะ เลขห้องจะไม่เรียงกัน เพราะฉะนั้นได้ห้องตรงไหนจำด้วยนะคะ ตรงก่อนทางเข้าก็จะเหมือนแบบเป็นประตูเข้าไปอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็มันจะเป็นพุ่มไม้อะ เหมือนเขาวงกตแบบนี้นะ นี่เปิดเข้ามา ก็จะรู้สึกว่าแบบเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพอถึงแล้วจะหันไปให้ดู ว่าความเป็นเขาวงกตเนี่ย เป็นยังไง ต้องอยู่มุมสูงนิดนึงแบบนี้ เพราะว่าชื่อโรงแรมนะคะ ลาบาริส คือเขาวงกตนั่นเอง เขาก็ปลูกต้นไม้เป็นแนวอย่างนี้เลย มาทีนี้เราจะไปดูส่วนอื่นๆของโรงแรมกันต่อนะคะ วันนี้จะพาเดินทัวร์ให้ทั่วเลย ต้องบอกว่า คลิปนี้ peart ไม่ได้รับการสปอนเซอร์ใดๆนะคะ ถ่ายด้วยความ <laughs> อยากเป็นนักเรียน Hogwarts ที่นี่อะอะไรเงี้ย <laughs> ความติ่งส่วนตัวล้วนๆ แล้วก็ ต้องไปขออนุญาตโรงแรมนะคะ เพราะว่า จะบอกว่าเราไม่ได้มาเพื่อ การค้าหรืออะไรใดๆ คือช่องเนี่ยก็ไม่ได้ได้ตังค์ ฉะนั้นใครจะดูรีบดูนะคะ ถ้าช่องดังขึ้นมาเดี๋ยวถ่ายไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย <laughs> ตรงนี้เป็นเหมือนแบบอะไรนะ โซนที่เขาเรียกว่า Laughing Stone เป็น สนามเด็กเล่นอะ เดี๋ยวตอนเย็นมันคงร่มกว่านี้นะคะ จะมีเครื่องเล่นให้เด็กๆ มีชิงช้า มีสไลเดอร์ มีบ่อทราย อย่างนี้นะคะ อีกฝั่งก็ เป็นสนามฟุตบอล <laughs> เดี๋ยวจะไปอีกโซนหนึ่งนะคะ จะเริ่มลึกลับขึ้นเรื่อยๆ เดินมาก็จะรู้สึกเหมือนเดินในเขาวงกตตลอดเลยอะเพราะว่า มันเป็นต้นไม้สูงๆเหนือหัวเราอย่างเงี้ย ส่วนไอ้ลูกนี้นะ มองบน นี้มันเหมือนก้อนหินธรรมดาใช่ไหม จะบอกว่ากลางคืนมันเป็นไฟ เป็นไฟที่พอผ่าน texture ของขรุขระ texture ขรุขระข้างนอกของมันออกมา มันจะเหมือนดวงจันทร์อะ ต่อมาจะเป็นโซนของวิลล่านะคะ นี่ ก็จะเป็นต้นไม้เยอะๆ แล้วก็ ล้อมรอบด้วยกระจกแบบนี้ ผ่านประตูเข้าไปก็จะเป็นที่พักโซนวิลล่าส่วนตัวค่ะ มาถ่ายรูปตรงนี้ก็เก๋ไปอีกแบบนะคะ เพราะว่า เราสามารถมีฝาแฝดได้ นี่เห็นเราไหม ฮัลโหล <laughs> เนียนเดินถ่ายคนเดียว ป่ะ เดี๋ยวไปดูสระว่ายน้ำกัน ตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยงามมากอีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็ เป็นในส่วนของ ห้องอาหารที่ถ้ามาเข้าพักก็คือเรามาทานข้าวเช้าที่นี่นะคะ แล้วก็อาหารเย็นตรงกลางจะเป็นรูปปั้นของ Cattle Queen นะคะ เขาเหมือนเป็นเจ้าภาพของที่นี่ รอต้อนรับแขก เดี๋ยวตอนเย็นเพิร์ดพาดูอาหารอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมากินที่นี่แหละ ดูเมนูแรกของวันนี้กันนะคะ สวยงามมากๆ เป็นฟัวกราย่างซอสเบอร์รี่นะคะ คือสวยอะแล้วก็ตอนเอามาเสิร์ฟนะ เขาครอบแก้วมา แต่ว่าเขาเอาออกไปแล้ว ขออภัยใน skill การย้ายไม่สวยเลย <laughs> ตักผักก่อน เขากินกันยังไงให้มันสวยๆแบบ ทำไม่เป็นดูสิ เละเทะไปหมดแล้วเนี่ย น่าจะมีทั้งหมด2ชิ้นนะคะ เอาไปชิ้นหนึ่ง อุ้ย จูซี่มากเลยอะแบบ ขนมปังไม่ติด หอมมากค่ะ พอเอาเข้าปากปุ๊บคือแบบ กลิ่นขึ้นจมูกเลยอะ คือด้วยซอสและผลไม้ซอสเป็นซอสเบอร์รี่เพราะฉะนั้นมันจะมีความแบบ ความเปรี้ยวเข้ากันมากๆค่ะ ขนมปังตรงนี้เป็นแป้งฟองกาเซียนะคะ สามารถทานคู่กับซอสนะคะ ที่อยู่ด้านในได้เลยนะคะ แป้งของเขาจะมีความนุ่มนะคะ ขออนุญาตนะคะ แล้วก็เดินมาต่อมาอีกหน่อยก็จะถึงส่วนของสระว่ายน้ำนะคะ ที่เขาเรียกว่า Nomadic Creek เขาจะไม่ใช้คำว่า pool นะเขาใช้คำว่า creek เพราะว่า มันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบลำธารอะลำธารตามธรรมชาติที่ คดไปเคี้ยวมาแล้วก็สามารถวนรอบเป็น เหมือนเครื่องหมาย infinity อะค่ะ ก็คือว่ายวนไปบรรจบกันได้หมดเลย แล้วก็โซนริมนู้นนะคะจะเป็น อะไรอะ สำหรับเด็กเล่นเห็นไหม มีน้ำพุด้วย พาเดินข้ามสะพาน ถัดจากบริเวณนี้ไปก็จะเป็น ลำธารธรรมชาติเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวจะเดินไปลำธารข้างหลังกันนะคะ ซึ่งเป็นลำธารตามธรรมชาติเลยเป็นน้ำตก นี่อันนี้เป็นสระเด็กที่บอกนะคะ ต้นไม้ใหญ่มากค่ะตรงนี้ แล้วก็ เขาติดป้ายไว้ไม่ให้ลง โอเค เดี๋ยวซูมจากตรงนี้แล้วกันนะ จะเห็นภาพกว้างๆ มันจะเป็นแบบเป็นลำธาร มีน้ำตกเล็กๆตรงนี้ เมื่อวานแอบลงไปแล้วแหละ น้ำเย็นมาก ก็ถือว่าได้พักผ่อนทั้ง ลำธารที่เป็นธรรมชาติจริงๆ แล้วก็สระว่ายน้ำด้วยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ peart ก็ได้เดินเที่ยวถ่ายรูปจนทั่วบริเวณแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องขอตัวไปว่ายน้ำก่อนแล้วค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะคะ ส่วน EP หน้า peart จะนำของอะไรเกี่ยวกับ harry potter มารีวิวนั้นก็อยากให้ติดตามกันต่อไปค่ะ วันนี้ peart ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย มาถึงบริเวณนี้จะแบบกลิ่นป่าชัดมากๆค่ะ สดชื่นสุดๆ ได้ feel เหมือนแบบ อยู่กลางป่า อยู่ในหุบเขาเลยเฮ้ย มุมนี้ เธอมันเหมือนแบบว่า จุดลับ ที่ถ้าว่ายมาไม่ถึงก็จะไม่เห็น ความรู้สึกเหมือนล่องแพ <laughs> จะบอกว่าตอนถ่ายก็รู้สึกว่าสระว่ายน้ำสวยแล้วนะคะ แต่ว่าลงมาคือบรรยากาศเหมือนว่ายน้ำกลางป่าจริงๆเลย แล้วก็ น้ำหนาวมากๆ เย็นมาก ยิ่งตอนไม่มีแสงแดดแบบนี้นะคะ ไปแล้วนะ